สวัสดีครับทุกท่านอรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 11 มกราคม 2026 นะครับ ขณะนี้เวลา ตี 4:58 น.นะครับแอดมินนั่ง ทำคลิปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ ก็ยังห่างจากแนวชายแดนอยู่ประมาณ 60 กิโลนะครับ60 กิโลจากอำเภอกันทรลักษ์ ส่วนแนวสู้รบ ระหว่างไทยกัมพูชานะครับก็อีก30 กิโล รวมแล้วประมาณ100 กิโลประมาณ100 กิโลนะครับ ก็โดยธรรมชาตินะครับแอดมิน เกิดอยู่ที่นี่จะได้ยินเสียงสมัยนั้นนะเขมรแดงฮึมฮัมฮึมฮัมกันโอ้โหได้ยินชัดเจนนะครับตรงนี้ โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวนี่โอ้โหเสียงเนี่ยลอยตามลมมาเลยครับ ปืนใหญ่เป็นปืนใหญ่ปืนอากาเป็นปืนอากานะครับ ก็นั่นคือเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันก็ยัง เข้มข้นยังตรวจการกันอยู่ว่างั้นนะครับ ยังไงก็ส่ง กำลังใจให้น้องๆตามแนวชายแดนนะครับ EP นี้เรายังอยู่ที่ฟุตบอล ไทยลีก 1 นะครับ เมื่อวานนี้ มีเตะอยู่5 คู่ 4 คู่นะครับรวมกับวันศุกร์ก็เป็น5 คู่นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับ แล้ววันนี้จะมีอีก3 คู่นะครับ ก็เข้มข้นเข้ามาละ นี่เป็นเลข2ละเป็นเลข2ละ เป็นนัดที่16ของฤดูกาลนะ ฟุตบอลไทยลีกเนี่ย จะฟาดแข้งทั้งหมดใน30 นัดนะครับณขณะนี้ เขาเรียกว่าอะไรวิ่งลอยลมบนไปแล้วก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับปราสาทสายฟ้านะครับ ก็ ทีมที่2ที่3ที่4คาดว่าลำบากนิดหนึ่ง14 แต้มนะครับห่างจาก รองจ่าฝูงณขณะนี้ในบุรีรัมย์เนี่ยแข่ง17ชนะ14เสมอ2แพ้1นะครับ มี44แต้มนะครับเมื่อวันศุกร์นี้ก็เฉือนเอาชนะ อุทัยธานีไป1-0นะครับที่บ้านของอุทัยธานี FC นะครับ ก็ทำให้ตารางคะแนนเป็นไปตามนี้เลยครับ ที่2นะคือการท่าเรือ FC นะครับ การท่าเรือเนี่ยเมื่อวานเนี่ยถล่มสุโขทัยไป5-0นะครับที่แพทสเตเดียมนะครับ จากการแข่งขันทั้งหมด16นัดชนะไปละ9เสมอ3แพ้4นะครับมี30แต้ม ถ้าทางโค้ชกามาน่าจะเก็บกดหลังจากโดนปรับ ตกรอบฟุตบอล เมืองไทยลีก มาในล่าสุดนะครับที่ส่งผู้เล่นเกิน <laughs> ส่งผู้เล่นเกินไป6คน ไงโค้ชกามาก็สนับสนุน นักเตะไทยนะครับเอาลงเยอะๆหน่อยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่า ตัวผู้เล่น 11 คน ล่อไปสัก6คนมีนักเตะไทยแค่3คนอย่างเงี้ยมันก็ ยังไงอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ฝากถึงโค้ชทุกคนด้วยนะครับโค้ชต่างชาติทุกคนด้วยครับ ไม่งั้นบอลไทยจะเขาเรียกว่าอะไร หาทางพัฒนาขึ้นมาในทีมชาติแล้วลำบาก แต่ก็เป็นการคัดสรรนะครับตัวไหนเก่งจริงขึ้นมาอย่างนี้เหรอ ตามนั้นครับผม คู่ต่อไปนะครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับเนี่ยจอมเสมอเลยครับ เสมอกับ BG ปทุมเป็น1-1เลยครับทำให้ลำพูนวอริเออร์เนี่ย เสมอ 7-8 นัดรวดแล้วล่ะ ก็ล่าสุดก็เสมออีก1แต้ม ก็อยู่อันดับที่14นะครับ อยู่ในโซนตกชั้นอยู่ แข่ง16ชนะ1เสมอตั้ง9นะครับแพ้6มีอยู่12คะแนนนะครับ ก็ยังต้องดิ้นรนกันอีกต่อไปใน14นัดที่เหลือนะครับ ขอเจ๋งๆสัก5นัดนะฮะก็รอดละน่าจะรอดได้นะครับ ส่วน BG ปทุมนะครับ หลังจากพลาด3แต้มด้วยการเสมอลำพูนไป1-1นี่ก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่4นะครับ ก็ทำให้การท่าเรือ แซงไปแซงทั้งราชบุรีและ BG ไปครับ BG น่าจะอยู่ตรงนี้อย่างน้อย อาทิตย์หน้าเลยครับวีคหน้าเลย มี29แต้มนะครับแข่ง16ชนะ8เสมอ5แพ้3นะครับ อยู่อันดับที่4นะครับสำหรับ BG ปทุมนะครับ คู่ต่อไปนะครับ แบงคอกยูไนเต็ดนะครับเปิด True BG เสมอกับพลังการเป็น1-1โอ้ยพลาดอย่างแรงเลยครับโค้ชแบนพลาดอย่างแรงเลย เนื่องจากถ้าเทียบปอนต่อปอนแล้วพลังการจะสู้แบงคอกไม่ได้แล้วแต่สุดท้ายสามารถแบ่งแต้ม ออกจากถิ่น True BG ไปได้ นะครับ1แต้มนะครับโอ้เก่งมากเลยครับ ในขณะนี้ ตารางคะแนนแบงคอกก็หล่นลงมาอยู่อันดับที่5นะจริงๆก็อยู่ที่5มานานแล้วแหละ แข่ง16ชนะ7เสมอ6แพ้3นะครับมี27คะแนนนะครับ คือแบงคอกเนี่ยอยู่รองจ่าฝูงมานานนะครับแล้วก็หล่นมาอยู่ที่3ที่4แล้วก็ล่าสุดอยู่ที่5อย่างน้อย อีก1อาทิตย์นะครับอยู่ตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะแซงขึ้นไปได้ เดาว่าเมื่อวานนี้เสมอ จะชนะเก็บ3แต้มได้ ดันไปเสมอนะครับ <coughs> ก็อยู่ตรงนี้ไปอีกอย่างน้อย1อาทิตย์นะครับสำหรับ แบงคอกนะครับ พลังการนะครับอยู่รองบวย ก็รองบวยมานานแล้วแหละ มีอยู่11แต้มนะครับอยู่อันดับที่15นะครับ เสี่ยงต่อการตกชั้นพอสมควรนี่ก็ครึ่งฤดูกาลแล้ว แข่ง16ชนะ1เสมอ8แพ้7นะครับมีอยู่11แต้มนะครับ ก็ประมาณเดียวกันกับลำพูนขอเจ๋งๆสัก5นัดนะครับ ก็จะน่าจะรอดประมาณนี้นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ พีทีประจวบนะครับ เก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะครับพีทีประจวบณขณะนี้ เปิดบ้านสามอ่าวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของกวางซงมหาภัยผลปรากฏว่า เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับ เอาชนะเชียงรายไปได้3-2นะครับ3แต้มนี้โอ้โหถือว่าแต้มนี้มีคุณค่ามากเลยครับ3แต้มนี้สำหรับพีทีประจวบนะครับ พีทีประจวบณขณะนี้อยู่อันดับที่7นะครับ อยู่อันดับที่7ของตาราง ก็ แข่ง17ชนะ5เสมอ7แพ้5นะครับมีอยู่22คะแนนนะครับ ก็เกาะติดเชียงราย เผลอๆอาจจะขึ้นใน top five เลยหรือเปล่าเลยโปรดติดตามนะครับเพราะว่า นี่ครึ่งฤดูกาลหลังแล้วโค้ชเตี้ย เก็บแต้มได้ทุกนัดนะฮะเก็บแต้มได้ทุกนัด ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นโมเมนตัมที่ดีสำหรับ พีทีประจวบหรือต่อพิฆาตนะครับ ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ หลังจากแพ้นัดนี้ก็อยู่ที่6เหมือนเดิมนะครับ มี22คะแนนแข่ง16ชนะ5เสมอ7แพ้4นะครับมี22แต้มนะครับ ก็ยังทั้ง2ทีมเนี่ย ยังห่างจากแบงคอกอยู่5แต้ม มีอย่างน้อยอีก2สัปดาห์นะครับต้อง ไปดูว่าแบงคอกเนี่ย จะสะดุดอะไรหรือเปล่าถึงจะขึ้นไปได้นะครับ แต่ทั้ง2ทีมเนี่ยอย่างน้อยมีอีก2สัปดาห์ที่จะ สามารถขึ้นพลิกขึ้นไปเนี่ย top five ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันนี้มันมาดูวันนี้กัน เมืองทองนะครับจะเปิดทันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของ อยุธยายูไนเต็ดนะครับทีมที่กำลังร้อนแรงเลยครับ นัดที่แล้วในอยุธยาโชว์ฟอร์มเก่งนะครับโค่น แบงคอกยูไนเต็ด มาได้3-1นะครับส่วนเมืองทองเนี่ยแพ้ BG มานะครับ นี่คือคู่แรกนะครับถ้าหากว่าแพ้เนี่ย เมืองทองยังไม่หล่นนะครับยังไม่หล่นลงไปโซนตกชั้นหากว่าแพ้ เพราะว่า นครราชสีมาที่จะเล่นคู่ต่อไปเนี่ย กับระยองนะถึงแม้ว่านครราชสีมาจะมี3แต้มก็ยังอยู่บ๊วยตารางอยู่เช่นเดิมเพราะว่าแต้มไม่พอนะครับ แต้มยังไม่น่าพอ ดังนั้น น่าสบายใจได้นะครับนะแฟนๆกิเลนผยองยังไม่หล่นมาโซนตกชั้นเสียทีเดียว นครราชสีมาเนี่ยล่าสุดแพ้มานะครับ แพ้กับสุโขทัยมั้ง2-1หากจำไม่ผิดนะครับถ้ายังไงขออภัยนะครับ ส่วนระยองเนี่ยแพ้ให้กับราชบุรีมานะครับ2-4คาบ้านเลย นะครับนัดนี้เดาว่าระยองน่าจะชนะนะครับถ้าดูแนวโน้มนะครับถ้าระยองมี3แต้มก็จะขึ้นไปแซงเชียงรายและประจวบได้เลย นะครับโอกาสมีสูงนะครับโอกาสมีสูง ที่ระยองจะขึ้นไปอยู่อันดับที่6คู่สุดท้ายนะครับราชบุรีนะครับรองจ่าฝูงนะครับพบกับฉลามชลนะครับ 19 นาฬิกาครับที่ราชบุรีสเตเดียมนะครับ ราชบุรีหากว่าเก็บ3แต้มได้ก็จะขึ้นรองจ่าฝูงเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีเสมอ ก็จะอยู่ที่เดิมหากว่าแพ้ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ แพ้นี่ ใช่ครับถ้าแพ้เนี่ยดูลูกได้เสีย ส่วนฉลามชลนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะหากว่าไม่มีแต้มก็ยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวไปดูคู่เมืองทองนะหากว่าเมืองทองพลิก3แต้มได้ ก็จะขึ้นมาอยู่ ในที่12แทนนะครับหากว่าชลบุรี เก็บชัยชนะได้ก็ น่าจะวิ่งขึ้นดูสกอร์ก่อนว่าชนะเท่าไหร่วิ่งขึ้นไปแทนอยุธยาได้ นั่นหมายถึงว่าที่9ได้นะครับ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้รอติดตามรับชมนะเอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะว่า ฟุตบอลบทจะมาจริงๆเลยถ้าบทไม่มา ก็แล้วไป <laughs> ก็ตามนั้นครับนี่คือทั้งหมดนะครับของฟุตบอลไทยลีกของ นัดสุดสัปดาห์นี้แล้วนัดที่16แล้วนะฮะ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะลุ้นว่า ราชบุรีจะไปต่อหรือว่าชลบุรีจะขึ้นนะครับ หรือ ขึ้นนี่หมายถึงว่าขึ้นไปตรงกลางตารางนะครับชลบุรีหรือว่าเมืองทองจะหล่นลงมาอยุธยาจะไปต่ออยุธยานี่4นัดไม่แพ้นะครับ ชนะ2เสมอ2นะโอ้โหเป็นทีมที่แกร่งมากเลย ส่วนนครราชสีมาลุ้นว่า จะเป็นเช่นไรหากระยองชนะเนี่ยโอ้โหไปต่อเลยนะครับระยองเนี่ย มีถึง เก็บ24แต้มเนี่ยอยู่อันดับที่6ได้ทันทีเลยครับสำหรับระยอง FC นะครับ อ่ะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ ข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆก็ ติดตามรับชมนะครับในแนวชายแดนก็ยังไม่นี่เสียทีเดียว ก็ยังชิงพื้นที่ข่าวกันอยู่นะครับแต่ ก็ชิงไว้เถอะ เอา AOT เข้ามาเอาอะไรเข้ามามันก็ สุดท้ายมันก็ไปจบกันอยู่ที่ F16 เอ่ยปืนใหญ่เอ่ย ห้ามผ่านกันเอ่ยไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกทาง AOT นะ มันก็แก้เก้อกันไปอะไรประมาณนี้ให้นานาชาติรู้อะไรเงี้ย รู้ไปจะทำอะไรได้อย่างเงี้ย วันเมื่อวานก่อนเนี่ย ทางอเมริกาก็มอบเงิน100ล้าน US นะครับ เพื่อ เสริมความแข็งแกร่งตามแนวชายแดนและปราบสแกมเมอร์นะครับสำหรับสหรัฐอเมริกา ก็คงไปมอบให้กับ กัมพูชาด้วยนั่นแหละ ก็ชิงพื้นที่ระหว่างมหาอำนาจระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา ก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าจะขน หมายถึงเขมรจะขน นักรบชาวบ้านมาตุยอีกก็ตามสบายก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าหากคิดว่าทำแล้วมันดีก็ทำมาอะไรมานี้ไทยเราไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ก็ส่งกำลังใจไปนะครับตามแนวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ